คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาย้อนดูหน่อยครับว่าตลอดปี 2020 เนี่ยมีประตูไหนเด็ดๆของไอ้ปืนใหญ่ ARSENAL บ้างนะครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AM7 Channel นะครับแล้วก็รวมไปถึงทาง Facebook Fanpage Arsenal Thailand คุยกันเนอร์ด้วยนะครับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาย้อนดูหน่อยครับว่าตลอดปี 2020 เนี่ยมีประตูไหนเด็ดๆของไอ้ปืนใหญ่ ARSENAL บ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตลอดปี 2020 เนี่ยนะฮะต้องนับตั้งแต่ต้นปีนะเดือนมกรานะจนถึงธันวาคมเนี่ยนะมีหลายลูกหลายประตูที่เป็น moment สำคัญสำคัญสำหรับ ARSENAL นะแล้วก็หลายลูกเนี่ยประตูสวยหยดมากแต่ว่าอย่านับฤดูกาลใหม่ที่เพิ่งมาถึงนะครับอันนี้อาจจะยิงน้อยหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ยังมีไฮไลท์เด็ดๆนะฮะประตูเด็ดๆมาฝากกันก็ยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับดูแล้วแม่รู้สึกว่าถูกอกถูกใจนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันมีลูกนี้ก็สวยนะอะไรอย่างเงี้ยประตูนี้ของลากาเซตของโอบาเมยองนะครับที่แบบว่าอยากให้มาอยู่ในท็อป 10 อันนี้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับอ่ะว่าแล้วไปดูกันเลยครับ
เปิดโค้งมาลูกนี้เปลี่ยนทางแล้วก็ตีเสมอได้โดยเอ็นเคเทียโอ้โห
โอ้โห แล้วใคร assist ครับ
โอ้โห
โอ้โห บูกาโยซาก้าอีกแล้วนะครับ ขยับมารับบอลไม่ล้ำหน้าด้วยแล้วดูครับวางโค้งมาเอ็นเคเทียก็โอ้โหโฉบมาได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ ถูกเหลี่ยมบอลได้เป๊ะมากครับ
ตอนนี้ อาร์เตต้าส่งใครลงมาเนี่ยพวกดาวรุ่งแฟนต้องนั่งคิดแล้วก็ว่า <laughs> ต้องเชื่อก่อนว่าจะต้องมีดีแบบนี้แหละครับ ทำไมถึงได้โอกาสก่อนลากาแซตนะครับ ดูว่ามาร์ตินเนลลี่กระดอนหนักแข้งเกิงเต้พลาดเอาโอกาสทองมาดูว่าขอตูมเดียวของทางมาร์ตินเนลลี่โอ้โห ARSENAL ทำได้ครับ1-1โอ้เกิงเต้ไปพลาดท่าเสียหายเลยครับโอ้โห
โอ้โห ยิง2นัดติดครับ ต้นหนุ่มวัย18ชาวบราซิลครับมาร์ติเนลลี่แล้ว นี่คือ ครั้งแรกในเกมนี้ที่ ARSENAL ได้ยิงหนักบุกใส่คู่แข่งครับ แล้วโดนโต้กลับมาครับ มาร์ติเนลลี่ติดเครื่องมาแล้วเนี่ยครับกองเต้ไปลื่นครับพอจะพลิกตัวกลับครับโอ้โหโซโล่เดี่ยวมาเลย แล้วนิ่งซะด้วยนะครับในจังหวะดวลกับเกป้าครับมาร์ติเนลลี่ตรงนี้ครับทำบอลกระฉอกเท้าแต่กลายเป็นดีครับโอ้โหเพราะว่า กองเต้นี่เสียหลักไปเลย
รอแล้วตักไปหาโอบาเมตยังได้คงย้อนสอนเอาละครับ 1-0 ARSENAL ขึ้นนำ
โอ้โหแล้วก็เป็น
โอ้โห
assist ของเปเป้ครับ กวนเปลี่ยนเข้ามาขึงเจาะเกมรับนิวคาสเซิลอยู่ ไม่ถึง10 นาทีในครึ่งหลังครับได้ประตูออกนำแล้วนะครับ ก็เล่นโยนเข้าไปดื้อๆนะครับ
ลงครับเออซิลรอให้มีช่องเลือกมาที่ เราได้ซ้ายไหลให้กับลากาเซตพลิกแล้วย้อนมาให้เออซิลโอ้โหได้ครับได้ 3-0 โอ้โหดูบราฟก้าก็ไม่รู้จะป้องยังไงล่ะครับ
โอ้โหคือต่อบอลจนกระทั่งมีช่องครับแล้วเออซิลฝากมาให้กับเปเป้ดูลากาแซตนะครับ สกิดบอลให้ลอยขึ้นมานิดนึงครับแล้วตวัดมานะครับ ก็เหมือนกับเป็นการ ทำให้ฝั่งนิวคาสเซิลโดยเฉพาะดูบราฟก้าเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดครับ เออซิล
ทุ่มย้อนหลังแล้วครับไปหาอลิสันเบิ้ลขึ้นมาตรงนี้ครับลากาเซตฉกได้ ลากาเซตมาที่ลิสเนลสัน 2-1 ARSENAL แซงครับโอ้โห
โอ้ทำได้นิ่งมากนะครับ เดี๋ยวนี้แม้ส่วนใหญ่จะโดนจับล้ำหน้าเป็นหลักก็ตามนี่ลูกเขามีลูกขยันตรงนี้นะครับเป็นคนเริ่ม press ก่อนนะครับไป press ที่อลิสันแล้วก็ทำให้ออกบอลไม่ดีครับ
ทุ่มโด่งเข้ามาเลยครับ เอาโอบาพลิกตวัดยิงเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 3-0 ครับ แม่เป็นยืนด้านหลังโอบายังไม่มีใครเข้ามาชิดนะครับยังมีโอกาสตวัดยิงเข้าไปเลยครับ
ทีนี้ทุ่มไกลมา ในเขตโทษนะครับบอลเลยมาแล้ววาดเท้ายิงง่ายๆเลยนะครับ
วิลเลียนมองแล้วหยอดข้ามไปครับโอบาเมยัง กับบอลลงได้จับแต่งขวาแล้วปัดลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-0 ครับ โอบาเมยัง โอ้โห
คือจุดเด่นของวิลเลียนนั่นคือการวางแบบนี้ครับวางบอลข้ามมาแล้วดูการเอาบอลลงของบาเมยังนี่ครับนุ่มนวลมากครับแตะนิดเดียวครับแล้วตัวประกบไม่เข้าก็เสร็จสิครับ
ออกมายังลงมา บอกที่ชาก้าเปิดครับลากาเซตออกมาที่ เมเลนไนส์เอาดูว่าจังหวะสวนของทาง ARSENAL บ้างเมเลนไนส์ เปิดมางูแล้วลูกนี้โอ้โห ทำไมล้ำหน้าก็ 1-0 ด้วยลากาเซตเลยครับไม่ล้ำนะครับเพราะว่าฝั่งลิเวอร์พูลเองสกัดแฉลบมา
ใช่ครับ ในสุดไม้นี้ก็ใช้ได้ผลเพราะไปล่อให้ลิเวอร์พูลขึ้นไป pressing สูงๆนะครับ แล้วลากาซัตชิ่งออกไปก่อนนะครับเมลันไนส์
ไม่ว่าจะเป็นชาก้าครับลูกนี้โอ้โหสุดสวยสุดสวยเลยครับ 2-0
สุดยอดครับฟรีคิกลูกนี้ของกรานิตชาก้าครับ โอ้โห สำคัญด้วยครับท้ายครึ่ง ปัดได้แค่ปลายนิ้วครับเมนดี้
ครับ
น้ำหนักทิศทางยอดเยี่ยมครับ
ตัวนายซาก้า เปิด โอ้โหไม่ได้เปิดครับ 3-0 อย่างเหลือเชื่อโอ้โห
โอ้โหยิงเลยครับ ปั่นข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปอย่าง
โอ้โห
มหัศจรรย์เลยครับบุคโยซาก้า
โอ
เมนดี้นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ
้
จังหวะลูกนี้ เจตนามากน้อยขนาดไหนครับเอมิลสมิธโรให้มาแล้วตักเลย
เป็นยังไงกันบ้างฮะ10ประตูถูกใจกันบ้างไหมครับนะฮะแหมลูกที่ผมต้องบอกว่าเกินคาดแล้วก็สวยจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะถือว่าเป็นลูกของไอ้เจ้าเกนิชาก้าครับที่เพิ่งยิงเชลซีนี่แหละรู้สึกว่าโหลูกนี้พุ่งตรงนะยิงสวยจริงๆแต่ก็หมั่นไส้มันนะฮะคนอะไร มีเรื่องให้ด่าได้ทุกวันนะครับแต่ว่าลูกนั้นทำดีก็ต้องชมนะฮะก็ถือว่าเป็นลูกยิงไกลสุดสวยเลยนะครับแล้วคุณล่ะครับชอบลูกไหนนะครับบอกพวกเราหน่อยสิว่าชอบลูกนี้ของคนนั้นคนนั้นคนนี้หรือว่าลูกไหนที่เราตกหล่นไปนะครับก็ช่วยบอกพวกเราหน่อยนะครับจะได้ไปหามาดูกันนะครับเพราะว่าปีนี้ยิงน้อยเหลือเกินมาลุ้นกันใหม่ว่าฤดูกาล 2020-2021 เนี่ยARSENAL จะมีถ้วยมีแชมป์อะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมไปถึงจะมีการทำประตูสวยๆให้เราได้ดูอีกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเชียร์ทั้ง ARSENAL แล้วก็ติดตามทั้ง Channel ของเราด้วยนะครับ2ช่องทางนะครับทั้งที่ YouTube AM7 Channel นะครับแล้วก็ที่ Facebook นะครับ Arsenal Thailand คุยกันเนอร์นะครับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ